สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณ สำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณา จะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะมาดูคลิปน้องอาร์ตี้ขอบพระคุณคลิปน้องอาร์ตี้มากๆ ที่เมื่อวานให้ พี่ต้นใช่ไหมมาเปิดไพ่ ที่กำลังเป็น กระแสถูกพูดถึงอย่างเกรียวกราวในตอนนี้ก็คือเปิดไพ่อนาคตของ MUT อนาคตของ MUT ภายใต้การบริหารของ ที พี เอ็น ละมั้ง ประมาณนั้นประมาณนั้นอนาคตของ MUT ภายใต้การบริหารของ ที พี เอ็น จะเป็นอย่างไรในปีหน้าอะไรเงี้ยองค์กรเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อก็คือลึกๆน้องอาร์ตี้ก็อาจจะอยากจะรู้เรื่องลิขสิทธิ์อะไรด้วยอะไรหลายอย่างนะก็ ให้ลองเปิดไพ่กันดูแต่ว่าเนื่องจากพี่ต้นเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงนางงามหรือเปล่าคะอันนี้ไม่แน่ใจขอประทานโทษนะ เขาก็เลยแบบบางทีพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเอ่อ เนื่องจาก อันนี้ไม่รู้ว่าพี่ต้นท่านนี้เขาอยู่ในแวดวงนางงามหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับองค์กรอะไรมากมายก็เลย เอ่อเปิดคำทำนายออกมา เอ่อก็คือพูดตามหน้าไพ่ในแบบกลางๆแต่ถ้าคนที่รู้ต้นสายปลายเหตุเรื่องราวของวงการนางงามก็ พอจะรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะไปดูคลิปนั้นกันเลยจ้ะ
ขอเปิดไพ่ เปิดไพ่ Miss Universe Thailand ค่ะ
ว่าถามว่า
ถามว่า
เปิดว่าอะไรครับ
ถามว่า MUT เป็นอย่างไร เอ่อ ในในปีหน้า ค่ะ
ยังไงอ่ะอ่ะอ่ะ เอาจริงนะยังงงกับคำถามเลย MUT ในปีหน้าเป็นอย่างไรคือ
เขาไม่เปิดเปิดไพ่องค์รวมไงดวง
อ่าอ่าโอเคโอเค
ดวง
ถือว่าถือว่าพี่ถามตามคำพูดของอาร์ตเนอะขออนุญาตถามให้นะครับว่า
เออ อืม
MUT ปีหน้าสองพันยี่สิบห้า
MUT
ภาพรวมจะเป็นยังไง
อืมภาพรวมนะคะทุกคนอย่ามาภาพรวมนะ
ภาพรวม MUT ปีสองพันยี่สิบห้าจะเป็นอย่างไร
ไทยคีโมนี่อยู่ องค์รวมว่าสนุกไหมจะมีการแบบว่าเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูขอดูดวงก่อนสนุกสนุกเธอ อืมอย่าใช้ใช้คำใช้คำนี้ว่าใช้ใช้คำนี้ก็ได้อนาคตของเอ่อ organization อ่า
อุ้ย
ขออภัยค่ะคืออะไรพี่ต้นไพ่คืออะไรอะคะ
มันเป็น มันเป็นช่วงวิ วิบากช่วงเคราะห์
ช่วงวิบากกรรมช่วงเคราะห์
ไพ่ไม่ค่อยดีคือจะบอกว่าอย่างน้อยออกเอาขออนุญาตนะ ไม่ออกกับน้องนางงามอ่ะดีแล้ว เพราะว่าไพ่ไม่ค่อยสวยไพ่หมายถึงว่าเนี่ยถึงอย่างอย่างที่บอกอาร์นะว่าน้องอย่างน้อยไพ่มันกลางแต่น้องๆที่ได้ทั้งสิบคนที่ดูไม่มีใครไม่มีใครเจอไพ่ลักษณะแบบนี้เนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
ไพ่มีดดาบเนาะเหมือนกับอุปสรรคปัญหาโดนมัดอยู่กับดาบอ่ะเป็นไพ่เหมือนกับเคราะห์วิบากกรรมที่เขาจะต้องเจอในบางสิ่งบางอย่างไพ่สามดาบเนาะ
อืม อืม
มี ความลำบากใจบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจ เนาะหรือตัดสินใจยากอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วไพ่หกดาบที่ขึ้นนะไพ่ดาบหมดเลยแต่ไพ่หกดาบแบบมีความหมายค่อนข้างที่ไปอ่าเชิงโพสิทีฟนิดนึงเนาะ
อืม
ปัญหาต่างๆหรือสิ่งต่างๆอ่ะมันจะมีทางออกของมันแล้วก็ก็จะค่อยคลี่คลี่คลี่คลาย เนาะมีทางออกมันในตัวเองบางครั้งอาจจะไม่ต้องแบบ
อืม
เร่งรีบหรือเอาตัวเองอ่ะลงเข้าไปกับปัญหาตรงนั้นทั้งหมดเนาะเพราะไพ่จากหน้าไพ่นะครับมันจะมีเหมือนกับว่าเรือลำเนี้ย
อืม
อยู่ตรงกลางระหว่างน้ำนิ่งคือฝั่งนี้นะน้ำนิ่งอันนี้อันนี้อันนี้ที่จะเป็นน้ำนิ่งๆนะฝั่งนี้น้ำนิ่งแต่ฝั่งนี้ถ้าจะเห็นนะมันเป็นคลื่น
อืม
นี่
อืม
คืออยู่ระหว่างน้ำนิ่งกับน้ำเชี่ยวถ้าเรายิ่งเอาตัวเองอ่ะเข้าไปแก้หรือเข้าไปยุ่งกับปัญหาตรงนั้นมันจะยิ่งพัง
อืม ค่ะ
บางทีต้องปล่อย ต้องปล่อยวางแล้วก็รอเวลาแล้วสถานการณ์ต่างๆอ่ะมันจะคลี่คลายไปเองแต่ณตอนนี้พูดตรงๆว่าสถานการณ์อ่ะแอบไม่ค่อยนิดนึง
องค์องค์รวมพออุ้ยแล้ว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 ทำไมชุดชุดชุดสีแดงถูกถูกมัดไว้กับลูกลูกกรงเหรอ
ไอ้แกและโยงไม่รู้
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
อ๋อยึดชุดแดงไหนหรือเปล่าที่เขาเอามา
โอ้โอ้อะโอเคอะโอเคนะครับก็ไปตีความ
แต่แต่คือถ้าพูดตามหน้าไพ่ก็สถานการณ์ไม่ค่อยถ้าตามขอขอขอ remark ตรงที่ว่าตามหน้าไพ่นะ
ค่ะ
สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนัก อืมมันเป็นช่วงวิบากเนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่แปดแปดดาบเนี่ยเนอะมันเป็นช่วงวิบากกรรมหรือสิ่งต่างๆที่แบบยังมีอุปสรรคมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเนี่ย
อืม อืม
โดนมัดอยู่กับดาบปิดตาอะไรเงี้ยไพ่ไม่ค่อยดีความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนอันนี้ก็ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ลำบากใจในการที่จะทำอะไรบางอย่างเลือกตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอย่าไปเร่งรีบมันค่อยๆปล่อยให้มันเป็นไปแล้วมันจะมีทางออกครับผม
อืม โอเคครับอ่ะวันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะครับพี่ต้น
เอ่อแอดมิน มีความรู้เกี่ยวกับไพ่ทาโร่เท่าหางอึ่ง ต้องออกตัวก่อนนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับไพ่ทาโร่เท่าหางอึ่ง เอ่อ ไพ่จริงๆไพ่ทาโร่อะถามว่า มันเป็นศาสตร์ที่แม่นนะ มันเป็นอะไรที่แอดมินก็ยังงงอยู่นะ ว่าเอ๊ะทำไมมันแม่นวะ เคยป้าสมัยก่อนมันจะมีตู้ ตอนนี้ก็ยังมีตู้ใช่ตู้ที่ให้เรากดไพ่ทาโร่อะ สมัยแอดมินตอนเรียนอยู่มีนะตามห้างแล้วเราก็ลองไปกด ก็แม่นนะ แอดมินงงมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรหรอแบบ ก็แค่กดเลือกไพ่เอ๊ะทำไมมันแม่นได้เขาไม่รู้กระทั่ง วันเดือนปีเกิดของเราอ๋ออ๋อมีป่ะไม่มีไม่มีใช่ไหม ไพ่ทาโร่นี่บางที เขาไม่รู้แม้กระทั่งวันเดือนปีเกิดเขาไม่รู้แม้กระทั่ง เอ่ออะไรล่ะ เส้นสายลายมือไม่เห็นหน้าเห็นตาเราเป็นตู้อะ ทายมาก็ยังแม่นนะ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวนี้ค่อยมาเคลียร์ประเด็นนี้ว่าทำไมมันแม่น ก็ภาพที่ออกมาภาพแรกเป็นภาพ คนถูกมัดหูมัดตาและข้างๆมีแต่ดาบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย คือ ถ้าถ้าพูดถึงองค์กร ที พี เอ็น ในปีหน้า ก็ลำบากลำบากก็คือ หาทางออกไม่ได้ไอ้ไพ่อันนั้นอ่ะมันเหมือนคนถูกจับมัดมือมัดเท้าปิดหน้าปิดตาแล้วหาทางออกไม่ได้แล้วภาพอุปสรรคเยอะหาทางออกไม่ได้ซึ่งอันนี้ถ้า อ่ะถ้าเราไม่ได้พูดถึงประเด็นลิขสิทธิ์นะโอเคป่ะ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงประเด็นลิขสิทธิ์เราพูดถึงสถานภาพทั่วๆไป ก็เป็นอย่างนั้นแหละตัวเองต่อให้เอาไพ่นี้ไปเปิดกับองค์กรมิสแกรนด์หรือบริษัทอะไรในไทยแอดมินมันก็ได้ภาพพอกันแหละ เพราะเศรษฐกิจมันแย่ไง เศรษฐกิจแย่มากแย่มากนะ เอ่อทีนี้ภาพต่อมาสำคัญที่เป็นภาพหัวใจแล้วมีดาบสามเล่มปัก อันเนี้ยถ้าเวลาคนไปดูไพ่ทาโร่แล้วดูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคุณเตรียมใจเลยคุณอกหัก คุณอกหักแน่นอนกับคนคนนี้คุณไม่สมหวังแน่นอน มันมันหมายถึงว่า สิ่งที่หวังไว้จะไม่ได้อ่ะไอ้ไพ่หัวใจแล้วมีสามดาบปัก สิ่งที่องค์กรหวังไว้อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ที พี เอ็น หวังอะไร หวังไว้จะไม่ได้ แล้วพอภาพที่สามเป็นภาพที่แบบ คนพายเรือมีผู้หญิงนั่งข้างหน้าและข้างหน้าก็ดาบเต็ม ไอ้ภาพเนี้ยมันคือลักษณะแบบว่าเอออุปสรรคก็โคตรเยอะเลย แต่ก็ยังจำใจต้องพายเรือลำนี้ต่อไป อุปสรรคโคตรเยอะเลย แต่ก็ยังจำใจต้องพายเรือลำนี้ต่อไปนี่คือ ความหมายของมันแต่ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่าในใจน้องอาร์ตี้เวลานั้นคิดถึงเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรยังไงนะ มีแนวโน้มหลุด อืม เพราะว่าอีไพ่หัวใจที่มีสามดาบปักนั่นน่ะ บ่งชี้คือตัวตัดสินเลยไม่สมหวัง อืมไม่สมหวังมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์หลุดมีแนวโน้มหลุด แอดมินไม่ได้บอกว่าหลุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะคะบอกมีแนวโน้มหลุด ไอ้ภาพหัวใจนั้นอะ ถามเรื่องการงานถ้าขึ้นภาพนี้มาก็คือไม่ดี ถามเรื่องใดๆก็แล้วแต่ถ้าขึ้นภาพนี้มาคือ มันไม่สมหวังในสิ่งที่เราคิดอะ ซึ่งถามว่า ตอนที่แม่ปุ้ยให้คุณกบทีพเจนกับเจสซี่ใช่ไหมมาเป็นผู้สังเกตการณ์ในห้องดำทั้งๆที่เขาก็มีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันอยู่มันก็บ่งบ่งชี้อะไรเยอะนะมันเป็น คือถ้าใครไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้าใครคิด มันมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะว่าแบบ ปกติแม่ปุ้ยอ่ะแกจะเป็นคนแกเท่าที่มินเห็นแกไม่ชนกับใครนะ แกไม่ชนแกไม่ชนแกแบบ เออถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็แกก็รู้เนาะว่ามีเรื่องมีราวกันอยู่แต่แกก็ยังให้ คุณกบทีเพเจนกับคุณเจสซี่เข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ในห้องดำคือให้พื้นที่ใช่ไหม แอดมินว่าแกน่าจะรู้แล้วแหละว่าแก แนวโน้มน้อยอะที่จะได้ต่อลิขสิทธิ์ แกก็เลยแบบก็ไม่มีอะไรจะเสียเออก็ให้สองคนนี้มาแอดมินเดาว่านะเดาว่า แล้วแม่แอนอะแกก็เป็นคนในลักษณะที่ว่า แกออกแนวเชื่อเชื่อนิ่มๆอ่ะเชื่อนิ่มๆอ่ะ คือโอเคถึงแม้ว่าแม่ปุ้ยกับแอนโทเนียจะเอาดอกมงดอกไม้ไปไหว้แกช่วงสงกรานต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า แกเจ็บแล้วจำอ่ะแกเป็นคนอย่างนั้นน่ะเออมันไม่ได้หมายความว่าอะไรมันจะพลิกฟื้นได้นะ แกเด็ดขาดแกเด็ดขาดเออ แม่แกเป็นคนเด็ดขาดอันนี้ว่าแนวโน้มหลุดมีสูง มีสูง มีสูง เอ่ออย่างมงกุฎปีนี้แอดมินเห็นแล้วมัน ทุกปีมงกุฎของ ที พี เอ็น จะสวยมากเลยนะ ตั้งแต่ปีอแมนด้าใช่ไหมคะที่ให้โมวัดออกแบบ สวยทุกปีเลยนะเพชรเพชรเยอะมาก ปีนี้เรียบง่ายมากเลย แอดมินเห็นแล้วเพชรน้อยอ่ะดูแล้วมันไม่สมศักดิ์ศรีของการเป็นมงกุฎ MUT เนาะอันนี้พูดตรงๆแต่เขาเข้าใจสภาพเศรษฐกิจ เข้าใจเรื่องสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ พอเศรษฐกิจไม่ดีมันไปหมดแหละตัวเอง ดังนั้นดังนั้นมันก็ ปีหน้า แย่หมดแหละ มิสแกรนด์ก็ต้องดิ้นรน แย่หมดทุกองค์กร คือไพ่ทาโร่มันแม่นนะตอนนั้นที่โกโก้เขาเปิดตอนนั้นหุ้นมิสแกรนด์ยังพอได้อยู่นะยัง หลายสิบบาทนะจำได้แล้วแล้วโกโก้เขาก็เปิดไพ่อยากรู้ว่า หุ้นมิสแกรนด์จะปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วก็เปิดออกมาเป็นสิบดาบ สิบดาบนี่คือคนนอนพงาบ จำได้มีจำได้แล้วก็มีเป็นภาพแบบ เป็นภาพคนพายเรือเนี่ยได้เหมือนแม่ปุ้ยเลย ที่ข้างหน้ามีดับดับเต็มแล้วคนก็ยังพายเรือกันต่อคืออุปสรรคเยอะก็ต้องเดินต่อแล้วก็อีกภาพนึงเป็นภาพที่คนแบบ กำลังทำงานด้วยความมุ่งมั่น ซึ่งตอนนั้นน่ะน้องโกโก้เขาก็รู้แหละเขาไพ่มันออกมาไม่ดีเลยเกี่ยวกับราคาหุ้นมิสแกรนด์ตอนนั้นยังก็ยังปาหุ้นก็ยังปาเข้าไปหลายสิบบาทอยู่นะ แต่น้องโกโก้ก็พูดทำนองว่า เออไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าดูที่ตัวภาพนะให้ดูที่ตัวเลขสิบดาบก็น่าจะปาขึ้นไปหลายสิบนะอะไรประมาณนั้นใช่ไหม แต่จริงๆไพ่ออกมาไม่ดีแล้วจนตอนนี้หุ้นก็อย่างนั้นแหละ เออไพ่ทาโร่อ่ะ อันนี้ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อปิดหนีได้นะ อันนี้พูดตรงๆนะมันมี การดำรงชีวิตบนโลกใบนี้ บางคนอ่ะถ้ามันไม่มีตัวช่วยอะไรเลยคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้ส่งอะไรมาช่วยเหลือมนุษย์ให้มนุษย์ดิ้นรนกันเองอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เคว้งคว้างเนาะ เพราะบางทีเราก็ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรเออเราจะเกิดอะไรบ้างบางทีมันก็เต็มไปด้วยความท้อใจสิ้นหวังเมื่อไหร่จะดีวะชีวิต แอดมินก็เลยมองว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาน่าจะเปิดทางอะไรบางอย่างอะ แจกคีย์กันไปสักเล็กน้อยเล็กน้อยนะคีย์กันไปสักเล็กน้อย เอ่อไพ่ทาโร่ก็เป็นอย่างหนึ่งเพื่อเปิดเผยความลับชีวิตอะ ให้แต่ละคนได้รู้อะว่าแบบ อ๋อ เออ อ๋อชีวิตฉันเป็นอย่างนี้นะ ผ่านไพ่ทาโร่เปิด คีย์ตรงนี้มานิดนึง ส่งสัญญาณมานิดนึง ไพ่ทาโร่เลยเป็นอะไรที่ มีความแม่นยำเพราะว่ามันอาจจะเชื่อมโยงกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขา คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาเขาจะส่งผ่านข้อความอะไรมันต้องมีตัวกลางในการรับเข้าใจใช่ไหม มันไม่ใช่หมายความว่าเรานอนหลับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระซิบข้างหูบางคนก็อาจจะ <coughs> อย่างนั้นได้ อ่ะสรุปก็คือ เอ่อไพ่ทาโร่เนี่ย ถ้าใครต้องการที่จะไป สมมติอ่ามีปัญหาในชีวิตอะไรบางอย่าง เอ่อ ก็ลองไปดูไพ่ทาโร่ตามตู้อะไรก็ได้มันก็แม่นอยู่นะมันก็คือแอดมินต้องการจะบอกว่าไพ่ทาโร่เนี่ยมันเหมือนเป็นการ เอ่อเป็นความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างง่ายๆที่ส่งมา ช่วย ให้เราได้รู้ความลับ สวรรค์หรือความลับของชะตาชีวิต ของพวกเราบางอย่างคือมันไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดนะโอเคป่ะบางอย่างมันเป็นความลับสวรรค์ที่ ที่แบบว่าเขาต้อง ปิดเอาไว้อะ มันเป็นเรื่องของกรรมของเวรอะไรหลายอย่างอะคือพวกนี้มันซับซ้อนแต่ว่า ถ้าเขาจะปิดหมดเลยไม่ให้มนุษย์ได้รู้อะไรบ้างเลยมันก็จะมีบางคนที่แบบ ท้อแท้กับชีวิตแล้วไปต่อไม่ไหวไม่รู้จะไปทางไหนอะเหมือนแบบทุกอย่างมันอับจนหนทางเขาก็เลย อ่ะเปิดเปิดคีย์อะไรมาบ้าง โดยมีไพ่ทาโร่เป็นตัวกลางแต่แต่การเปิดคีย์นั้นมันก็อาจจะมีหลายอย่างนะเสี่ยงเซียมซีก็ใช่ เอ่ออะไรล่ะ มีหลายกรรมวิธีอ่ะที่เขาจะเผยอ่ะให้รู้บ้างว่าชีวิตเธออาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เผยมาเป็นคีย์ให้เราพอรู้ว่าเออจะได้มีกำลังใจสู้ชีวิตกันต่อไปประมาณนั้นเป็นต้น มันเลยเป็นความแม่นอ่ะมันมันเหมือนกับ โอ้โหเรื่องพวกนี้ถ้าแอดมินพูดนะ ยาวอ่ะคือแอดมินจะบอกว่า เอ่อถ้าใครเคยดูเรื่อง Matrix Matrix มันคืออย่างนั้นแหละมัน มันมีใครก็ไม่รู้ว่าออกแบบวงจรอันนี้อยู่อ่ะ คือเราส่วนใหญ่เราก็นับถือศาสนาพุทธเราก็เชื่อในเรื่องหลัก ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะมันมีอะไรบางอย่างมันออกแบบวงจรอันนี้อยู่อ่ะแล้วก็ให้ให้มันไปสัมพันธ์กับการเคลื่อนย้ายของดวงดาวด้วยเขาออกแบบมาเข้าใจไหมเออเหมือนแบบเป็นอะไรที่เขาออกแบบมาแล้วเขาก็ อาจจะมีการเผยอะไรบางอย่าง ออกมา เป็นเป็นคีย์เป็นอะไรคือมันเป็น ผลงานการออกแบบของเขาว่าว่าจะยังไงอะไรยังไงให้ให้ให้มนุษย์ได้รู้อะไรจากช่องทางไหนบ้างความลับบางอย่าง ก็อย่างนี้แหละเคสเคสที่เขาเปิดไพ่ออกมาแอดมินว่าแนวโน้มหลุดสูงนะคะ อ่ะจบแค่นี้ดีกว่าแอดมินก็รู้สึกเอองวดนี้ไม่สบายนานมากเลยโอเคนะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ